โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับผมใน The Witcher 3 นะครับ โอเค บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่แบบผมแบบอยากอัดลง YouTube มานานแล้ว บอกเลยนะแต่ผมล่าหมาป่าก่อนแล้วกัน ไอหมาโง่ใช่หมาเปล่าวะไอ้เหี้ยหน้าไม่น่าใช่เลยเนี่ย โอ้โห ขอลงจากหลังม้าก่อนแล้วกันนะ แม่งเอ้ยอยู่ข้างบนหลังม้ามันฟันไม่สะดวกโอ้ย เฮ้ยเอาเดย์พูดไปเล่นน่ะ โอ้โห เอ้ย โอ้โห ไอหมาพวกนี้มันแม่งผิวจริงเว้ย ใจเย็นใจเย็น เอ้ย เอ้ยใกล้ตายแล้วตัวหนึ่งเรียบร้อยตายแล้วหนึ่ง มาดิ โอ้โห โอเค เฮ้ย นี่มัน Monster Hunter แบบฉบับยุคเก่า <laughs> โอ้ย เอ้ย โอ้โหหมาแม่งแบบกระโดดหลบได้มึงจะพิ้วเกินไปแล้ว เอ้ย อะไรแล้ว อะไรแล้ว ตาย จังหวะนี้เก็บดาบ โอเค เอาของครับเก็บของก่อนคือเกมนี้ผมก็ซื้อมาได้สักวันหนึ่งแล้วผมก็ลองเล่นไปหน่อยแล้วแต่แบบ มันก็ถามมันหนุกไหมมันก็หนุกนะลองเล่นไปหน่อยอะ แต่ผมบอกก่อนเลยนะ มาดูช่องผมนี่แบบบอกเลยอะ ไม่ต้องมาเสพเนื้อเรื่องโอเค <laughs> The Witcher นี่ไม่ต้องมาเสพเนื้อเรื่องกับผมเลยไม่ชอบไม่ถนัดกับเนื้อเรื่องบอกเลยถนัดแต่บูล้างผลาญนะครับช่องเราบอกเลย ไม่ต้องมาเสพเนื้อเรื่องมาดูเอามันพอเลยว่าผมมีไอดอลนี่ก็คือแบบ The Witcher นะแบบไอ้เฮียผู้ชายเฮียอะไรแม่งจะหล่อได้ขนาดนี้วะอะไรเงี้ย โหดูเป็นไง ผมก็งอกดาบ2อันโคตรเฟี้ยวอ่ะแล้วแบบแต่งตัวก็แบบอย่างเฟี้ยวบอกเลย The Witcher นี่คือไอดอลอ่ะบอกเลย <laughs> เกมนี้นี่แบบผมอยากให้ทุกคนแบบมาเสพบรรยากาศในเกมมากกว่านะถ้าซื้อมาถ้าใครแบบชอบบรรยากาศแบบยุคเก่าๆผมว่าเกมนี้แม่งโอเคแหละคือแม่งเป็นเกมที่แบบสุดยอดอ่ะ คือเป็นเกมที่กราฟิกอะไรคือแบบสวยงามมากคือยุคเก่าแบบโอเคมากเลยอ่ะ เป็นอะไรที่แบบชอบว่ะเกมเนี้ยผมชอบนะ แต่ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบจะคุยอะไรเยอะสักเท่าไหร่หรอก แต่เขาบอกว่าเวลาคุยอ่ะเราต้องตอบเขาดีๆนะถ้าเราตอบไม่ดีเนื้อเรื่องเราอาจจะเปลี่ยนได้เลยเห็นเขาบอกนะในเกมนี้ ซึ่งเราก็จะไม่สนใจจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเถอะไม่ว่าจะเป็นใครเราก็จะฆ่าให้หมดนะจะเป็นผีตัวไหนเราก็ไม่สนเหมือนกันนะเราจะฆ่าหมดทุกผีนะบอกเลยว่าเราเป็นคนปราบผีที่เรียกได้ว่าสุดยอดอะ ไม่อยากจะคุย บรรยากาศนี่เปลี่ยนไปเรื่อยนะมีแบบว่าฝนตกมีอะไรอย่างงี้บ้างนะครับโอเคอันนี้คือคนอยู่ข้างทางมาทำอะไรวะนะบูชาเหรอบูชาเทพเจ้าหรือไงไม่เข้าใจ เราจะไปตามทางเราเรื่อยครับ บอกเลยว่าบรรยากาศในเกมนี้เรียกได้ว่าแบบเหมือนแบบไปอยู่ในเกมจริงๆครับ เดี๋ยวผมลองกด home นะเพื่อปิดแบบว่า ปิดแผนที่อะไรพวกนี้มันจะสวยขึ้นว่ากราฟิกในเกมนี้เรียกได้ว่าแบบสุดยอดจริงๆครับ สุดๆอะบอกเลย ยังสวยอะ บอกเลยว่าใครแบบมาเสพใครเป็นพวกแนวแบบว่าเสพเกมแบบบรรยากาศอะไรผมว่า The Witcher คือหนึ่งนี้เลย ผมว่า The Witcher ผมไม่รู้นะใครจะว่าไงแต่ผมคือแบบ The Witcher นี่คือหนึ่งในเกมที่ผมคิดว่าอยู่ในคอลเลกชันที่ว่าตำราที่ว่าผมว่า สวยอะบรรยากาศคือดีอะ นี่ครับ เอาเป็นว่า มาดู The Witcher ของผมนี่แบบมาเสพบรรยากาศดีกว่านะ คือบรรยากาศคือใครไม่อินนี่ก็คือไม่อินเลยนะผู้บรรยากาศอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้าใครอินนี่คือแบบจะชอบเลย The Witcher นี่คือแบบคำตอบของคุณเลย แล้วตอนนี้มันลดราคาอยู่ด้วยนะ ผมแนะนำว่าใครคอมไม่แรงก็ซื้อมาดองไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเราคอมแรงค่อยแบบกดเล่นอะไรอย่างเงี้ยกดโหลดนะ <laughs> แผนที่ครับคาดว่าเราน่าจะเลยนะ แต่ไม่เป็นไรเราผ่านมาทางนี้แล้วเราจะลงไปบวกกันสักหน่อย ผีมาเลยไอ้ผีเวน เอ้ย โอ้โหยเยอะเนี่ย ให้ตายเหอะ
2,000 years later.
ว่าเรากลับไปสู่เนื้อเรื่องเราดีกว่า <laughs> ผมว่าผมคงสู้กับพวกมันไม่ได้เอาจริงเลือดแบบไหลแทบตายแล้วตอนเนี้ย เราคงจะต้องตามเนื้อเรื่องไปก่อนดูจากทรงละ โอเคเราจะเล่นตามที่มันบอกก่อนนะ
Jacko, Hanner, go home now.
โอเคเรามาถึงที่หมายแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหัวกิฟฟินที่ผมไปล่ามาเนี่ย <laughs> ไปฆ่ากิฟฟินมาตัวหนึ่ง โดดขึ้นมาอย่างเท่บอกเลย
One of these days, you'll not hide.
งั้นระหว่างทางเราจะคงจะต้องหายาแล้วล่ะจังหวะนี้มันไม่ได้หรอก
You'll watch every
จะตายโหงกันแล้วยาไม่มีอะตอนนี้บอกเลยว่าเล่นแบบดิบๆไม่ต้องศึกษาอะไรทั้งสิ้นเล่นตามใจกู
Them sick black ones being sent to Temeria. Word is, the pox whole villages.
ไอ้ดอกตันตะวันนี่มันต้องไปหาตรงไหนวะเนี่ย หรือมันก็มีตามข้างทางแต่มันแล้วแต่เราวะแรนดอมอะไรอย่างเงี้ยหรอพูดไปเล่นนะ
Air's strange, like dropping into a deep cellar on a hot day. And the mist.
มาอีกรอบก็ได้มา รอบนี้กูไม่ลงจากม้าแล้ว อยู่บนหลังม้าให้แหละปลอดภัย เอ้ยอย่ามายุ่งกับม้ากูโอ้ อย่า เอ้ย เอ้ยเอาดีมึงจะไอหมาเวน <laughs> โอเค อือหือ พวกนี้น่าจะเป็นพวกแบบ ผีไหมพวกวิญญาณ น่าจะใช่แหละ
For the key.
ตรงนี้เป็นประตูโอ้ ตรงนี้มันมีประตูอยู่
There's a draft. Gotta be a space under this rubble.
ทางลับนี่เอง
Get.
นี่ไง ประตู เปิดสิ โอ้ย มีอะไรบ้างข้างล่างตอนเนี้ยนะ ตอนเนี้ยกูจะตายแล้วตอนเนี้ย
Valuables left unlocked, on display, almost.
โอเคมีตัง
Lost his mind, or...
จุดไฟด้วยมือเฮีย The Witcher โหดจริงไอสัตว์กูนึกว่าทายาท Ghost Rider มีอะไรบ้าง โอ้มีทางลัดอ๋อไม่ใช่ทางลัดเปิดประตู อะไรอะชุดเหรอ คืออีหยังวะ จังหวะนี้เรียกมา เอ็ดเคเลือดเต็มแล้ววะ มาเร็วลูกพ่อ ไอ้ทองไอ้ทอง เรียกไอ้ทองไอ้เหี้ยชื่อม้าโคตรแบบสุดยอดเลยโคตรโบราณโบราณ บรรยากาศตอนเช้ามันก็จะแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะหน่อย เฮ้ย เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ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  เอาปะล่ะเอาปะล่ะ บังอาจมาก บังอาจมาก บังอาจมากเอ้ยไม่โดน ใจเย็นไอ้ทองใจเย็น มาดิ อือหือไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ถนัดไม่ถนัดจริงๆบอกเลย ถนัดแบบวิ่งเข้าชน บอกเลยบอกเลยนะบอกเลยว่าไม่ชอบ มาดิ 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 ไหนตัวมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้มีขวานด้วยนะ มีขวานด้วยนะเอามาให้หมด บอกเลยอะกูยิ่งกว่าโจรอีกบอกเลยยิ่งกว่าโจรอะเอาให้หมดมีอะไรเอาให้หมด เอาทุกอย่างเอาทุกอย่าง นี่ The Witcher หรือว่าโจรวะเนี่ย
That's it, Roach.
ไปเร็ว
Move it.
ไปเพื่อนยาก เราต้องรีบไปแล้วล่ะ เรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องรอคอยไอ้พวกนี้มันก็แค่ลูกกระจอก มันไม่สะใจเท่าไปการไปล่าผีหรอกเชื่อข้าเถอะ คุยคนเดียวก็คุยได้อะสุดยอดละ <laughs> เล่นแบบคนเดียวก็ต้องประมาณนี้แหละครับบอกเลย ควบมาไปเฮ้ย เอาปะล่ะ เอาปะล่ะโอ้ย <laughs> สะใจว่ะฟันทีแขนขาดเนี่ย เป็นอะไรที่แบบสะใจมากบอกเลย จูมิชอบมา มาดิมาไปไหนเล่า จะไปไหน แม่งหนีหนีวิ่งไปตั้งหลักเหรอ วิ่งไปตั้งหลักเหรอ <laughs> ขี่ม้าชนข้ามเมืองปะเนี่ย เอ้ย เอ้ย เออ เอ้ย มาต้องโดนละจังหวะนี้ เอ้ยอะไรวะไม่โดนเดี๋ยวขออีกทีขออีกทีมา เอ้ย <laughs> มันไม่โดนวะมานี่เร็ว เอ้ย มา มาดิมา กูง้างรอแล้วมา slow motion เหรอ ไอ้ตายเถอะไอ้สาวน้อย เอ้ยโอ้โห มันไม่โดน เอ้ย แขนขาดไป มา เอ้ย โอเคท่านผู้ชมผมพอเข้าใจละกดคลิกซ้ายนี่คือถ้าคลิกซ้ายค้างนี่จะทำให้แบบ slow motion
Take it easy.
ก็ถือว่าดีนะ ขอเวลาแป๊บนึงนะ แป๊บนึงใจเย็นตรวจสอบกัน เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะทำไมพวกมันไม่มีของเลยพวกนี้โอเคมีของอยู่ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าของนี้มันเอาไปขายได้ไหมแต่น่าจะขายได้แหละโอ้โห ระดับนี้ละ เฮ้ยไม่เอาม้าดิม้า
Giddy up.
ไปไม่ใช่ทองไม่ขี่บอกเลย <laughs> ชอบชื่อม้ามากเลยไอ้ทอง โอเค แต่ว่าตอนนี้ผมแบบผมไม่เข้าใจแล้วว่าระบบการคราฟไอ้นี่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยที่ว่า potion เนี่ย ไม่ใช่โอเคไม่เป็นไรเราจะลองใช้ขวานบ้างนะเปลี่ยนแบบอารมณ์บ้างหลายๆอารมณ์เยสเค กูจาก The Witcher ล่าผีกลายเป็นไอ้นี่ไปเลยไอสัตว์ลินคอนไอ้เหี้ยล่าผีดูดเลือด
Hey there.
นี่ใช้ขวาน <laughs> โคตรไม่เข้าเลยเหี้ยจริง คือแบบเกมพวกเนี้ยนะไม่ได้เสียเวลาหรอกเสียเวลาตรงที่มึงต้องแบบคอยวิ่งคอยเดินไปเนี่ยเอาจริง โอเควงมาอยู่หน้า เรามาถึงละ
Me, got splinters coming out my arse.
โอเคหมู่บ้าน ไปเลยทอง
Faster. Down near the pond.
โอเค เฮ้ยโอ้โห ไอ้ผีไอ้ผีเวนไอ้ผี เวน
Witch's hut is somewhere nearby.
จังหวะนี้แหละ เอ้ยว้าวได้ยังไง มา เข้ามาจังหวะนี้จังหวะนี้ ต้องโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะ ตายหมดไหมหมดแหละน่าจะหมดแหละ ไหนลงไปเช็คศพหน่อยสิ เก็บไม้หมดมีอะไรเก็บให้หมด มีอะไรเอาหมดบอกเลยตอนนี้ <laughs> กูมันไม่น่าใช่ The Witcher แล้วกูน่าจะเป็นโจรนี่ขโมยเก่งชิบหายเลย ไป ไปเลยท้อง ไปตามหนทางของลูกผู้ชายต่อ
Goes I heard.
อะไรเกิดอะไรขึ้น มีจังซี่นี่
She's in a foul mood.
Anyone home?
ตรงนี้มีหม้อด้วยอ่ะ
Ordinary ointment. Nothing special.
ไอ้เหี้ยหม้อปิดแม่นาควะเนี่ยไอ้สัตว์ โอเคตรงนี้มีกระดาษด้วยนะเก็บมา เก็บทุกสิ่งทุกอย่างครับบอกเลย ว่ามันเป็นแบบว่าธรรมชาติของคนที่เล่นเกมครั้งแรกครับ
Now, where's she run off to?
เราต้องเก็บทุก อย่างอู้นี่บ้านหมอผีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
Managed to amass quite a book collection.
มีคาถามียันด้วยอ่ะยันเหมือนยันพวกเรียกซาตานปะ
Pentagram in chalk.
โอเคตรงนี้มีห้องข้างล่างอีกห้องนึง ลงไป โอเค เก็บทุกอย่าง <laughs> บ้านคนอื่นก็เก็บหมดบอกเลย จังหวะนี้ไม่สนนะ <laughs> ใครจะเรียกกู The Witcher คนปราบมือปราบผีก็ช่างหัวแม่งครับกูเป็นโจร โจรที่แอบอ้างเป็น The Witcher อุ้ยเมื่อกี้เก็บอะไรมาเหมือน potion เลยนะช่างหัวแม่งเถอะ มีอะไรให้เก็บกูเก็บหมดบอกเลย นี่มันไม่ใช่ The Witcher ครับท่านผู้ชมมันคือโจรดีๆนี่เอง ไป มีอะไรบ้างมีอะไรอีกให้กูขโมย โอเค เฮ้ยไม่ใช่ดิเราลงไปแล้วเราจะไม่ลงอีก คืออันนี้ไม่ใช่ความเร็วเมาส์ที่ผมปรับนะเกมแม่งปรับให้คือแบบเร็วโคตรเลยจริงๆดูดิหันนิดเดียวแม่งพับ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  แถวบ้านมึงมีอะไรให้กูเก็บบ้างนะสมุนไพรเนี่ย โอ้โหเก็บหมดบอกเลย บอกเลยว่าตอนนี้เก็บหมดเอ้ยโอ้โหรั้วแค่นี้กูโดดไปข้ามเหรอวะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนดอกอันนั้นเลยอะ เออเฮียเก็บตามบ้านคนอื่นดีเนอะ ไอ้เฮีย The Witcher ของจริงนี่ไง
Don't often see baubles like this in Velen.
เราต้องรวบรวมข้อมูลใช่ไหมดูจากทรงพระรัตนตรัยนะ
Powerful aura.
โอเค
Must be some.
เฮ้ย เฮ้ย
So this is where she disappeared to.
เชี่ยประตูมิติ What the fuck ดูเหมือนว่ามันคงจะต้องให้เราเข้าไป มาถึงขนาดนี้แล้วกูก็คงต้องเข้าอ่ะโอ้โหแสบตา ชิบหายแล้วกูมาอยู่ไหนวะเนี่ย
Well, well, nice.
โอ้โห เลือดอย่างโลแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้
I was wondering how long it would take.
ก็ต้องขึ้นทางนี้แหละถูกแล้ว มันควรจะเป็นหนทางเดียวที่กูคงจะขึ้นไปได้แหละ
Greetings, Witcher.
อือหืออมรเทพ ให้ตายเถอะข้ามเถอะโอ้โห
This
Besides, I know you think as I do.
เฮ้ย เฮ้ย
Be there.
<laughs> ไอ้ เหี้ย
And I'd like to see Cirilla too.
กูเห็นอะไรบางอย่างเมื่อกี้ โอเค
Come on!
ตามเข้าไป มึงบอกให้กูเข้ามาในที่ที่แบบ แม่งไม่น่าจะปลอดภัยอะแล้วมึงดูเลือดกู
Vela Glan.
อย่างโก้บอกเลย <laughs> เลือดนี่อย่างโรบอกเลยนะเหยียดไหม บรรยากาศในถ้ำนี่ก็ได้อยู่เนี่ย ก็ <laughs> ได้อยู่นะ
Teleport. Hurry up.
แอะ stop ก่อน ถ้าอยากดูก็รอติดตามคลิปต่อไปนะ ก่อนที่คลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวคนดูมันจะเบื่อเอา โอเค งั้นก็เดี๋ยวจบเพียงแค่นี้นะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ แล้วเป็นกำลังใจนะ กำลังใจที่ดีก็คือการเข้ามาดูนะ ถ้ามียอดดูก็จะแบบมีกำลังใจมากนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็ใครอยากดูอีกก็รอติดตามเอาแล้วกันนะ รักนะ จุ๊บๆ ไปละ